ถ้าอย่างนั้นในพิพิธภัณฑ์นะคะมันจะต้องมีสิ่งจัดแสดงอ่ะอาจารย์คิดว่าจริงๆอ่ะเราก็รู้ว่าอาจารย์แอบสะสม <laughs> แอบอนุรักษ์ของไว้ให้
รอวัน
รอวัน
<laughs> รอวันยึดตึกราชดำเนินนะครับ
แต่ว่าลองมองภาพ ว่าหรือลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าภาพพิพิธภัณฑ์การเมืองในความคิดของอาจารย์เป็นยังไงคะ
ครับ ครับก็เห็นด้วยกับอาจารย์ธำรงศักดิ์นะผมก็เป็นนักเรียนรัฐศาสตร์เหมือนกันนะเวลาเราเรียนรัฐศาสตร์ แรกๆเขาก็บอกว่าฮาโรลด์ ลัสเวลล์นะอาจารย์นะ การเมืองก็เป็นเรื่องของการ ให้ได้มาซึ่งอำนาจแล้วก็จัดสรร ให้กับคน อะไรบ้างอย่างไรเมื่อไหร่นะมันก็เป็นเรื่องนี้มันก็จริงๆมันก็ย้อนไปผมว่า ไปไกลถึงสุโขทัยก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะ ฮาโรลด์ รัสเวลล์แต่ว่าผมก็โตในช่วง14 ตุลาผมก็มีคนหนึ่งบอกว่าคาร์ล มาร์กบอกการเมือง มันคือการต่อสู้ทางชนชั้น แต่ว่าเวลาเราพูดถึงการเมืองในบ้านเราอ่ะมันมีสองส่วนเท่านั้นละ ในบ้านเรามีคนกลุ่มหนึ่ง เชื่อในการเมืองแบบที่ว่าคนไม่ต้องเท่ากัน นะ แล้วสังคมแบบเนี้ย มันอยู่ได้นะโดยที่มีคนที่ สูงกว่าจะดูแลคนที่อ่อนแอกว่าแล้วคนที่อ่อนแอกว่าก็จะ อยู่อย่างมีความสุขนี่คือการเมืองที่รัฐ ไทยเขาพยายามบอกนะแต่ว่า ไอ้การเมืองแบบนี้เลยถามบอกว่าเอ๊ะแล้วพิพิธภัณฑ์การเมืองบ้านเรามีไหมเพราะมี เต็มไปหมดเลยนะ ก็คือการเมืองที่อธิบายว่า รัฐไทยเป็นแบบเนี้ยคือก็เป็นแบบที่เราต้องอยู่กันอย่างที่ว่าคนไม่ต้องเท่ากันหรอกมีคนส่วนหนึ่งนะเขาควรจะสูงกว่า แล้วคนส่วนอื่นๆก็อยู่ต่ำกว่าก็รอคอยรับสนับสนุนให้คนที่สูงกว่าเขา ให้อะไรล่ะทำให้อะก็จะเป็นแบบนี้จริงๆก็มีเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเราเวลาเราพูดถึงว่าเราอยากจะ มีพิพิธภัณฑ์การเมืองแบบของเราอะ มันก็คงจะไม่ใช่แบบที่รัฐทำหรืออย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเราคงคิดถึง การเมืองแบบที่เราอยากเห็น คนเสมอภาคเท่าเทียมกันถ้าถามว่าพิพิธภัณฑ์การเมืองแบบเนี้ยมันจะมีเรื่องราวอะไรบ้างอยู่ในนั้นก็น่าจะมีเรื่องราวของ การกดขี่ขูดรีดนะด้วยระบบของการที่ไอ้ระบบที่คนไม่เท่ากันเนี่ยมันกดขี่ขูดรีดยังไงคนได้รับความเดือดร้อนทุกข์ยากขนาดไหนไม่ใช่แบบที่เขาทำให้เราเห็นอยู่ว่าคนมีความสุขเพราะว่าคนข้างบนเขาคอยดูแลแต่ว่าในอีกมุมมองของการเมืองที่ถ้าถามว่าเป็นพิพิธภัณฑ์การเมืองแบบที่มันควรจะเป็นน่ะมันก็ควรจะบอกอีกด้านหนึ่งด้วยว่าคนเนี่ยเขาทุกข์ยากยังไงภายใต้ระบอบแบบนี้แล้วพิพิธภัณฑ์แบบนี้ก็ควรจะบอกเล่าเรื่องราวของ คนทุกข์คนยากที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ นะเพื่อที่จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอาจจะมีเรื่องราวของ อย่างเหตุการณ์ 14 ตุลา 6 ตุลาอะไรแบบนี้ก็มันควรจะอยู่ใน พิพิธภัณฑ์การเมืองแบบนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ สะท้อนถึงปัญหาของความไม่เสมอภาคเท่าเทียมกันในสังคมไทยแล้วเชิดชูการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสังคมที่ภาคเป็นธรรมนะแต่ว่าถามว่าแล้ว ไอ้พิพิธภัณฑ์แบบนี้มัน จะเกิดได้ยังไงอ่ะ มันก็เกิดยากนะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกอะเพราะว่าเราอยู่ภายใต้ไอ้การเมืองแบบที่เขาสามารถกุมอำนาจได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาอย่างยาวนานนะแล้วก็ อะไรล่ะ เอาว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ล่มสลายลงไปหลัง 24 มิถุนายน 2475 นะก็ไม่ได้ล่มสลายไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะก็ยังต่อสู้แล้วก็ ไอ้พิพิธภัณฑ์แบบเนี้ย มันยังถูกสร้างขึ้นครั้งแล้วครั้งแล้วถ้าเราไปเดินถนนราชดำเนินนะเริ่มตั้งแต่อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 มามันจะบอกเรื่องราวอีกแบบหนึ่งอะที่เขาอยากจะให้คนรับรู้นะแม้กระทั่งหมุดเล็กๆหมุดหนึ่งเขายังเอาออกเพราะว่ามันจะอธิบายอีกแบบหนึ่ง นะแล้วไล่ไปบนถนนราชดำเนินนะปีนี้เขาเพิ่งสร้าง ที่ สถาบันพระปกเกล้าใช่ไหมฮะตรงนั้นนะเขาเพิ่งสร้างศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยลองเข้าไปดูก็อธิบายประชาธิปไตยอีกแบบหนึ่งนะ ไล่มาทั้งอาคาร นิทัศน์รัตนโกสินทร์อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์บอกว่าวันหนึ่งข้างหน้าบนถนนราชดำเนินน่ะมันควรจะเปลี่ยนคือตอนนี้ เรามีพิพิธภัณฑ์การเมืองแล้วนะบนถนนราชดำเนินแบบที่อาจารย์หวังนะแต่ว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์การเมืองอีกแบบหนึ่งนะที่อธิบายอีกเรื่องหนึ่งเลยแต่วันหนึ่งข้างหน้าถ้าจบแบบที่อาจารย์ พูดเมื่อคราวที่แล้วว่าถ้ามันได้จบในรุ่นเราเนี่ยผมว่าบนถนนราชดำเนินนะมันจะมีพิพิธภัณฑ์อีกแบบหนึ่งที่อธิบายการเมืองอีกแบบหนึ่งอาจจะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนแล้วกันครับอาจารย์
นี้อยากจะให้แต่ละท่านลองคิดว่าถ้าตัวเองเป็นแบบพิพิธภัณฑ์มักจะมีแบบ curator อะไรเงี้ยค่ะอยากจะ นำเสนอประเด็นอะไรที่จะจัดแสดงเพราะ อันนี้ ใครจะก่อนดี ให้แต่ละท่านเป็นลองเป็น curate คนละหนึ่ง season
อ่าฮะ
ของ
ครับ
พิพิธภัณฑ์
ถ้าผมจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ใน เอาเรื่องก่อนนะเรื่องที่ถกเถียงกันมันเถียงมาตั้ง90 ปีแล้ว
อืม
ตกลงไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมาจากไหน
ค่ะ
มาจากบนฟ้าหรือมาจากการต่อสู้
ค่ะ
ผมจะอธิบายอีกแบบหนึ่งถ้าเราไปดูพิพิธภัณฑ์ที่เป็นทางการแล้วพิพิธภัณฑ์ถ้า ในสังคมที่เป็นเผด็จการอะมันถ้ารัฐทำมันก็จะอธิบายแบบที่รัฐต้องการนะเขาก็มันเป็นข้อถกเถียงกันมายาวนานมันถ้าย้อนไปเพราะว่าลิทำหอภาพยนตร์
ค่ะ
คือตอนที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 275 เนี่ย มันมีการบันทึกภาพยนตร์นะ เขาเอาคณะศรีกรุงเนี่ยเข้าไปบันทึกภาพ 3,000 ฟิสนะ แล้วก็บันทึกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันมาจากการที่คณะที่เรียกว่าราษฎรนะใช้กำลังเข้าแย่งยึดเพื่อให้รัฐธรรมนูญเกิดขึ้นในประเทศนี้ แต่ไอ้หนังชุดนี้เขาใช้ คือรัฐบาลคณะราษฎรเนี่ยใช้ propaganda อธิบายว่าตอนนี้ รัฐธรรมนูญหรือเรียกว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันมาเกิดมาจากการต่อสู้นะมันไม่ใช่มาจากการ ให้หรอกนะฮะแต่ว่า วันที่ 10 ธันวาคมนะที่ เราเข้าใจว่ามันเป็นวันที่กำเนิดรัฐธรรมนูญฉบับแรกซึ่งมันเก๊นะจริงๆแล้ววันที่ 27 มิถุนายนเรามีรัฐธรรมนูญฉบับแรกก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ แล้วเขาก็ให้ศรีกรุงไปถ่าย แล้วเสร็จแล้ว พระยามนุปกรณ์นิติธาดา เหมือนกับยึดอำนาจได้นะเบ็ดเสร็จอ่ะเขาสั่งเราถ้าใครที่ชอบ ดูเอกสารเก่าไปที่หอจดหมายเหตุนะก็จะมีเขาสั่งเก็บภาพยนตร์ เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เขาบอกว่ามันเป็นการตอกหัวตะปู นะแล้วให้ฉายภาพยนตร์พระราชทานรัฐธรรมนูญ มันสู้กันมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้วแล้ววันนี้มันก็ยังคือ ถ้าดูประวัติศาสตร์ที่ ในพิพิธภัณฑ์ที่รัฐอธิบายเขาก็จะอธิบายว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นการชิงสุกก่อนหามประชาธิปไตยนะมันมีความพยายามที่จะชิงสุกก่อนหามจริงจะชนชั้นปกครองเนี่ยพยายามจะให้ท้ายที่สุด รัฐธรรมนูญฉบับแรกก็มาจากการพระราชทานของรัชกาลที่ 7ถ้าถามผมเรื่องแรกผมอยากจะทำเรื่องนี้เลยนะจะทำให้เห็นชัดๆเลยว่าจริงๆมันมาจากไหนแน่จะ ได้สำนึกบ้าง
คือจริงๆก็มีช่วงที่ผ่านมาก็มีคนมาถามหาภาพยนตร์ที่วันที่ 24 มิถุนาอยู่หลายๆหลายๆครั้งอะนะคะ แต่ว่าก็จากเอกสารข้อเขียนก็คือว่า ฟิล์มนั้นพอถ่ายเสร็จก็มีฝรั่งมาขอซื้อ ก็เหมือนมาถ่ายไปถ่ายตอนบ่ายมั้งพี่น้องศรีกรุงใช่ไหมคะเขา โดนเรียกให้เอากล้องเข้ามาที่พระที่นั่งอนันต์คิดว่านะ แล้วก็ถ่าย
เขามาตั้งแต่เช้านะเขา
เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าจะ
ร่วมตั้ง
3,000 ฟิตเนี่ยแหละค่ะ แล้วฝรั่งก็ขอซื้อก็เลยรีบล้างรีบอะไรแล้วก็ ส่งไป ปรากฏว่า ฝรั่งก็ส่งโทรเลขกลับมาว่าไม่มีฉากสู้รบเลย ไม่ เหมือนจะไม่ซื้ออะแต่ว่าเหมือนแบบจะส่งคืนแต่เหมือนต้องอาจจะต้องจ่ายค่าส่งเองอะไรเงี้ยก็เลยสุดท้ายก็คือ ก็คงไม่ได้ส่งคืนมาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นความหวังในมุมของนักอนุรักษ์ภาพยนตร์นะคะว่าฟิล์มนี้อาจจะอยู่ ที่ใดที่หนึ่งในอเมริกานะคะวันดีคืนดีเราก็อาจจะได้เห็นแล้วก็ หลักฐานชิ้นนี้อาจจะเป็นสิ่งที่มาประกอบนิทรรศการของอาจารย์ได้มีมิติมากขึ้นถ้าเราตามฟิล์มอันนั้นเจอนะคะเรายังหวังว่าถ้าฟิล์มใดที่ ยังไม่ ไม่เจอก็แปลว่ามันอาจจะยังอยู่ก็ได้นะคะ นี่ก็เพิ่มเติม
ก็เห็นด้วยกับอาจารย์ชาตรีนะครับว่าพิพิธภัณฑ์ก็ควรจะต้องสะท้อนถึงความแตกต่างหลากหลายนะผมตอนที่เยอรมันนะตอนเขาฉลองครบรอบ 50 ปีหลังจากโค่นฮิตเลอร์ลงได้อะสิ่งที่เขาทำพิพิธภัณฑ์หนึ่งใหญ่มาก ตอนนั้นเมืองหลวงยังอยู่ที่บอน
ค่ะ
ชื่อ Museum of Contemporary History
ค่ะ
นะก็เป็นประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความขัดแย้งในสังคมนะตั้งแต่ก่อน สงครามโลกครั้งที่2ไล่มาเรื่อยๆนะจนกระทั่งถึงกำแพงเบอร์ลินพังไปนะแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความขัดแย้งที่จะตามมา คนมันจะต้องไม่เห็นอยู่ด้วยเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในสังคมที่มัน
ค่ะ
ขัดแย้งกันแบบสุดโต่งจริงๆนะไอ้คนที่เห็นต่างเขาก็ยากที่จะรับกับความเห็นที่ต่างนะไอ้สิ่งที่เราเห็นต่างจากเขาเราก็ยากที่จะรับ ไอ้สิ่งที่เขาอธิบายเหมือนกันผมว่า มันอาจจะยากที่จะหลีกเลี่ยงในความขัดแย้งเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นทีนี้ผมคิดว่า มันจะยังไงล่ะไอ้ พิพิธภัณฑ์ที่ยอมรับความขัดแย้งมันจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ที่มีอยู่มันไม่ได้พูดถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจริงในพิพิธภัณฑ์ที่ยอมรับความขัดแย้งมันคือเรื่องประชาธิปไตยนะ
ค่ะ ค่ะ
พิพิธภัณฑ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยถ้าสมมุติว่า ทำโดยรัฐเวลาเราพูดถึงพิพิธภัณฑ์มันก็จะยากปกตินะก็ต้องได้รับการสนับสนุน จากรัฐนะมาจากภาษีอากรของประชาชนนะก็วันนั้นถ้าคงยาก
รัฐ
แบบนี้จะเกิดขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่าอธิบายอย่างที่เกิดขึ้นในเยอรมันนะมันก็คงต้องหลังจากเราต่อสู้จนกระทั่งเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าคนเห็นด้วยกับไอ้การที่สังคมควรจะเท่าคนควรจะเท่ากันนะไปถึงวันนั้นแล้วพิพิธภัณฑ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นอย่างเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เป็นทางการเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนของรัฐแต่ว่า มันยังคงอีกระยะหนึ่งเลยว่าการต่อสู้ผมยังดูแล้วมันก็ยังอีก สมควรทีเดียวแต่ว่ามันก็คืบหน้าไปนะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปรัฐเผด็จการนะมันไม่ได้บังคับเราแต่ว่ามันหลอกเรา แต่มันกำลังหลอกเราได้ยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสื่อมันเปลี่ยนไปละคนไม่ได้อยู่ให้เขาหลอกคนรุ่นลูกผมแล้วก็ต่ำไปกว่านั้นนะเขาไม่ได้นั่งดูทีวีดิจิทัลที่รัฐมันคุมได้แต่ว่าเขาสามารถที่จะหาข้อมูลที่แตกต่างแต่ว่าเราจะรอถึงวันนั้นมันก็ยากงั้นผมคิดว่าตัวอย่างของ อันเนี้ยที่เราทำเนี่ยพิพิธภัณฑ์เล็กๆผมเคยไปที่อัมสเตอร์ดัมอยากไปดูพิพิธภัณฑ์แอนแฟรงก์อะเล็กๆนิดเดียวอะแต่คนเข้าแถวยาวเลยแต่ผมคิดว่าพิพิธภัณฑ์ด้วยพื้นที่มันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับเนื้อหาผมว่าพิพิธภัณฑ์อันเนี้ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่มันสามารถทำได้โดยไม่ต้องรอที่เราจะต้องชนะก่อนแล้วพิพิธภัณฑ์เวลาเราพูดถึงประชาธิปไตยอ่ะมันหมายถึงความหลากหลายนะความหลากหลายของผู้คนในสังคมมันอาจจะมีเรื่องราวที่หลากหลายที่ เราสามารถต่างคนต่างทำได้คนที่ทำเรื่องความหลากหลายทางเพศ ก็อาจจะทำพิพิธภัณฑ์ว่าด้วยความหลากหลายทางเพศ ในพื้นที่ของตัวเองได้นะเพราะว่ารัฐ มันคุมตรงนี้ไม่ได้ทั้งหมดนะผมเคยทำพิพิธภัณฑ์ แรงงานตอนนี้อยู่มาแล้ว29 ปี นะมันอธิบายประวัติศาสตร์ที่แตกต่างจากรัฐนะหมายความว่าเราก็มีอิสระพอสมควรนะในพื้นที่ของเราในพื้นที่ที่รัฐมันคุมไม่ได้จริงๆอ่ะไอ้ที่มันคุมได้เราก็คงต้องรอวันเวลาแต่ว่าในพื้นที่ที่รัฐมันคุมไม่ได้ผมว่าเราค่อยๆบุกไปทีละนิดแบบที่อาจารย์ธำรงศักดิ์เสนอตะกี้เนี่ยว่ามันอาจจะมีแบบเนี้ยกระจายไปในหลายๆจังหวัด แล้วในหลายๆประเด็นด้วยซ้ำนะในประเด็นที่เพราะว่าเราพูดถึงประชาธิปไตยเราพูดถึงความหลากหลายนะประเด็นหลากหลายคนที่หลากหลาย นะมันควรจะถูก ทำขึ้น ในพื้นที่ที่หลากหลายแล้ววันนึงมันจะเปลี่ยนผมทำพิพิธภัณฑ์มา 29 ปีก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมากมายเท่าไหร่แต่อย่างน้อยมันก็อธิบายสิ่งที่แตกต่างจากที่รัฐเขาอยากจะให้คนเชื่อครับก็อาจจะเริ่มแบบนี้ครับ เพราะจะมีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือโครงการของน้องที่ชื่ออนนท์นะที่ทำเรื่องพิพิธภัณฑ์สามัญชนนะผมคิดว่าเป็นตัวอย่างของความสำเร็จ เล็กๆที่มันทำได้เขาเอาโครงการของเขาไปตามที่ต่างๆเพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ต้องแบบว่าต้องชมเชยเลยทีเดียวเป็นความพยายามเล็กๆแต่ว่ามันค่อยๆกินพื้นที่ไปเรื่อยๆนะเขาก็ขยับไปที่นู่นที่นี่ที่นู่นที่นี่เรื่อยๆ ก็เลยอยากจะบอกว่ามันทำได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวขอต่อจากตรงนี้เดี๋ยวถามอาจารย์ต่อแหละเพราะว่าคือบางคนอ่ะคือโครงการนั้นนะสิ่งที่น่าสนใจก็คือวัตถุ จัดแสดงที่เขาเก็บคือเขาเริ่มจากความสนใจของเขาจริงๆอาจารย์ก็เป็นหนึ่งคนที่เก็บสะสมหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะคิดว่าอยากให้อาจารย์แชร์นิดนึงว่าบางทีคนอาจจะคิดว่าการที่ เราจะทำพิพิธภัณฑ์หรืออะไรมันเป็นเรื่องไกลตัวมันสำหรับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราหรือมันไกลตัวเกินไปแต่จริงๆอ่ะมันจริงๆคนทุกคนก็ มีส่วนร่วมได้นะถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้อาจารย์แชร์หรือจะแชร์สิ่งที่อาจารย์เก็บของไว้ก็ได้ค่ะ
ครับครับ ครับครับก็ผมคือตอนหลังผมสบายเลยพอมีคุณอานนท์แล้วผมว่าผมตายได้แล้วเพราะว่ามีคนที่ทำแต่ก่อนผมก็ตะเวนคือผม คือเหมือนกับคือได้มรดกจากคุณย่าผมอะนะคือเขาไม่เคยทิ้งถุงกล้วยแขกเลย <laughs> คือเก็บหมดคือเก็บทุกอย่างไม่ยอมทิ้งแล้วผมก็เคยเลยกลายเป็นนิสัยเราก็แต่ว่าพอเรามาสนใจประวัติศาสตร์มาสนใจการเมืองอะเราคิดว่ามัน นี่มันคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะถ้าเราไม่เก็บแล้วมันหายไปเรื่อยๆสมัยตอนที่เป็นนักศึกษาผมเที่ยวเข้าในห้องน้ำอะเพราะมันมีโปสเตอร์ที่พวกเราไปติดไว้อะผมคิดว่ามันก็จะหายไปผมก็ไล่เก็บเสร็จแล้วหลัง6 ตุลาผม ก็กลัวเขาจับอะผมก็เอาไปซ่อนไว้ใน ใต้ฝ้าหลังคากลัวเพราะว่าเราก็เป็นนักกิจกรรม
อืม อืม
ปวกกินหมดเลยครับผม กินหมดเลยใบปลิวสารพัดอย่างนะเยอะมากนะแต่ว่าเป็นตัวอย่างว่าจริงๆเราทำได้แต่ว่าของพวกนี้มันเป็นพอเราคิดเรื่องพิพิธภัณฑ์นะ ของจัดแสดงมันสำคัญนะ
ค่ะ
แล้วเราทำพิพิธภัณฑ์การเมืองเราคงหมายถึงพิพิธภัณฑ์การเมืองของภาคประชาชนนะซึ่งไม่มีใครเก็บให้เราหรอกนะอาจจะไปอีกทีนึงก็สันติบาลนั่นแหละ <laughs> เก็บไว้ก็หมดแต่ว่าเขาขายหมดแล้วผมก็เสียใจเหมือนกันนะ ก็เป็นตัวอย่างผมก็เก็บไปเรื่อยๆแต่ก็ไปตามใครชุมนุมที่ไหนเราก็ไปตามเก็บผมทำพิพิธภัณฑ์แรงงานก็ให้น้องที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเวลาเขามีชุมนุมที่ไหนเราก็ไปแล้วก็เก็บใบปลิวเก็บโปสเตอร์เก็บทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก็มันก็เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ในแง่ของการที่เราจะทำพิพิธภัณฑ์การเมืองต่อไปอนาคตเราก็อาจจะต้องค่อยๆไล่เก็บอย่างที่อานนท์ทำผมว่า ผมก็ต้องชมเชยจริงๆนะตอนที่ผมทำเหมือนกับผมก็บ้าอยู่คนเดียวเที่ยวไปตามม็อบนู้นม็อบนี้เก็บนะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า เชื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อเราชนะ ของเหล่านี้มันสำคัญในการที่จะเอามาอธิบายเรื่องราวของการต่อสู้เราตอนนี้เราไปพิพิธภัณฑ์ก็จะมีของชนชั้นปกครองนั้นนะที่เขาเอามาแสดงแล้วแสดงความภาคภูมิใจว่าเขาทำให้สังคมมันสงบยังไงคนมีความสุขยังไงแต่จริงๆคนไม่ได้มีความสุขแบบที่เขาบอก แต่นี้สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของฟากเราเราก็ควรจะต้องเริ่มต้นเก็บนะแล้วก็วันหนึ่งข้างหน้า มันก็อาจจะเป็นประวัติศาสตร์เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เป็นทางการที่เป็นรัฐที่เป็นประชาธิปไตยแล้วทำพิพิธภัณฑ์แบบที่อาจารย์ชาตรีบอกเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ยอมรับความจริงผมก็ไม่เชื่อว่าเราควรจะต้องบิดเบือนนะไม่ใช่ว่าเราชนะแล้วเราก็เอาแต่สิ่งที่ดีงามแต่ว่าพิพิธภัณฑ์ที่ดีก็ควรจะต้องสะท้อน
อืม
ความเป็นจริงทำความเข้าใจว่าความขัดแย้งมันเกิดขึ้นด้วยอะไรความเชื่อของแต่ละฝ่ายมันคืออะไรแล้วคิดว่าคนที่มาดูเขาจะตัดสินใจได้ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยก็ต้องเปิดพื้นที่ให้คนมีวิจารณญาณด้วยไม่ใช่เป็น
ค่ะ
propaganda ไปหมดนะครับ
ก็ คือ ทำให้คิดเรื่องว่านอกจากวัตถุจัดแสดงแล้วแบบงานจดหมายเหตุก็สำคัญคือคนอาจจะคิดถึงแต่พิพิธภัณฑ์นะคะเพราะว่ามันมักจะเป็นที่ที่เราไปหรืออะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้คิดถึงแบบลักษณะงานที่หรือหลายๆอย่างอ่ะมันก็เกิดขึ้นจากการสร้างคอลเลกชันมาก่อนโดยที่อาจจะไม่ได้มีแนวคิด ทางการเมืองด้านใดด้านหนึ่งแต่แบบคือนี่เราพูดในมุมของการที่เราเป็นนักอนุรักษ์นะเราก็อาจจะมองว่าเราอ่ะพยายามที่จะเก็บสิ่งที่มันครอบคลุมเพื่อให้คนในอนาคตได้ศึกษาเก็บของทุกๆฝ่ายเพื่อที่สุดท้ายคนก็จะมาดูแล้วก็เอามันมา แลกเปลี่ยนกันหรือว่า ใช้อธิบายหรืออะไรเพราะว่าถ้าเราขาดหลักฐานหรือสิ่งที่เราจะใช้เรียนรู้ว่ามันก็จะยากใช่ไหมคะมันก็อาจจะมีแต่คำบอกเล่าอย่างเดียวอะไรเงี้ยมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอยากจะบอกว่ายังมีสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่ ที่เป็นแบบส่วนบุคคลอยู่ตามที่ต่างๆมากมายนะคะคือ ที่พวกเราจะช่วยกันได้นะนี่ก็ขายของเหมือนกันว่าก็รณรงค์หรือว่าอย่างฟิล์มอะไรเงี้ยเรายังคิดว่ามันมีอยู่ตามที่ต่างๆทั่วประเทศมากมายนะคะคนอาจจะคิดว่ามันไม่ได้สำคัญแต่เวลามันมารวมกันอ่ะมันก็มาช่วยกันปะติดปะต่อให้เป็นภาพใหญ่ที่เราจะทำความเข้าใจ